ค่ะสวัสดีลูกค้าช่องมีดสวยมีดคมมีดใช้งานเกษตรและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นุชมีมีดมานำเสนอทั้งหมด 9 เล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 และเหล็กแหนบ 10 ล้อนะคะ มาเริ่มกันเลยเล่มที่ 1 นะคะ เป็นมาเชเต้ใบขัดขาวนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 13.2 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้วครึ่งนะคะ สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลาย ปักหมุดโมเสกครบสวยงามนะคะ ตัวด้ามความยาวอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ ลูกค้า ตัวสันแต่งสันหยักสวยงามมือไม่นิ่งจริงทำไม่ได้นะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะเล่มนี้ เล่มที่ 1 ราคา 1,290 บาทรวมส่ง เล่มที่ 2 เป็นมาเชเต้ลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้า เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 นะคะ ใบมีดจะเป็นลายเกล็ดมังกรแบบนี้ค่ะ สวยงามมากลายระยิบระยับเลย ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12.7 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้วนะคะ สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวยมาก ปักหมุดโมเสกครบสวยงามเลยนะคะเล่มนี้ ตัวด้ามความยาว 5.3 นิ้วนะคะ ลูกค้า ปักหมุดสวยมากเลยค่ะ โมเสกสวยมาก ค่ะ ราคา 1,290 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 3 นะคะ เป็นมีดแคมป์ความยาว 10.7 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 5.5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.3 นิ้ว ปักหมุดโมเสกสวยมากค่ะลูกค้า เป็นด้ามลายสวยมาก ด้ามไม้พยุง ค่ะเล่มนี้ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ รับประกันงานสวยตรงปก รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยนะคะ ค่ะเล่มที่ 4 เป็นมีดแคมป์ใบขัดขาวนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.7 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันจะหนาอยู่ที่ 5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.3 นิ้ว เป็นด้ามไม้พยุง ปักหมุดโมเสกสวยงามเลยนะคะ ค่ะเล่มที่ 4 ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่ม ค่ะเล่มที่ 5 เป็นมีดแล่นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 6.2 นิ้ว ความกว้าง 1.2 นิ้ว สันหนา 4 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายสวยมากนะคะ ความยาว 4.4 นิ้วนะคะ ลูกค้า ค่ะพิเศษเล่มนี้ราคา 590 บาทรวมส่งจ้า 590 บาทรวมส่งนะคะ ห้ามต่อนะคะ ลูกค้าลดแล้ว ค่ะ ส่วนเล่มที่ 6 เป็นมีดแล่นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 6.2 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้วนะคะ สันหนา 4 มิลนะคะ ตัวปอกจะเป็นปอกทองเหลืองนะคะ ตัวด้ามเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ลูกค้า เล่มนี้สวยมากนะคะ งานแปลกดีเป็นมีดแล่ทรงสวย ลายด้ามสวยมาก ราคาพิเศษ 890 บาทรวมส่งจ้า 890 บาทรวมส่งนะคะ สนใจแคปหน้าจอ add ไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะค่ะเล่มที่ 7 เป็นแลมโบ้ตีผิวไฟนะคะ เล่มนี้เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะคะ ลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10 นิ้วนะคะ ความกว้าง 2.2 นิ้วสันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงฉลุลายความยาว 5.2 นิ้วนะคะ เล่มนี้ราคา 1,000 รวมส่งนะคะ ลูกค้า สนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่ม ค่ะเล่มที่ 8 เป็นโบวี่ลายเกรดมังกรนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.5 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้วนะคะ สันหนา 5.5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.2 นิ้วนะคะ ตัวด้ามสวยมากค่ะลูกค้า ปักโมเสกสวยงามเลย ตัวใบเป็นลายเกล็ดมังกรระริบระยับสวยงามเลยนะคะ ลูกค้า ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ค่ะ เล่มนี้ราคา 1,190 บาทรวมส่ง ค่ะ เล่มที่ 9 นะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP 9 นะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.7 นิ้ว ความกว้าง 2.3 นิ้ว สันหนา 5.5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงลายสวย ความยาว 5.3 นิ้วนะคะ ปักหมุดโมเสกสวยงามมากค่ะเล่มนี้ ตัวใบลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้า สนใจแคปหน้าจอ add ไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ เล่มนี้ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่ม แต่แม่ค้าแนะนำโอนได้เลยนะคะ โอนจะคุ้มกว่ากันเยอะไม่ต้องบวกเพิ่มเลยนะคะ สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 90 วันรับเคลม 3 ครั้งเท่านั้น ใครพร้อมโอนโอนได้เลยค่ะ จะได้ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะ ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ